สวัสดีครับ ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามที่ช่องของผมนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ผมรับซื้อจริงนะครับที่ช่องของผมนะครับ รับซื้อ ด่วนเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ทุกท่านมีเท่าไหร่ ผมรับซื้อหมดนะครับจำนวน เท่าไหร่ผมรับซื้อหมด แต่ทุกท่านดูคลิปไปช้าๆนะครับ ดูคลิปไปช้าๆว่าทางร้านประกาศรับซื้อแบบไหนนะครับ ที่มีราคาสูงสุดณตอนนี้ และ ผมรับซื้อ จำนวนมากเลยนะครับจำนวนมากเลยนะครับ เท่าไหร่ผมรับซื้อหมด เดี๋ยวผมจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ ให้ก่อนนะครับ เพราะว่าช่องทางการติดต่อเรามีให้อยู่แล้วนะครับ ต้องขออภัยจับเหรียญหน่อยนิดนึงนะครับ เพราะว่า ผมบอกไว้เลยนะครับ ช่องทาง ทางกิจ ติดต่อนะครับ มี แทบทุกคลิปนะครับ มีให้ทุกท่านนะครับ ทุกท่านบางคนนะครับแบบโอ้คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกว่าติดต่ออย่างไรทำอย่างไรนะครับ ทุกท่านนะครับ ดูในคลิปนะครับ จะมี ไอ ดี ไลน์ ของ ของทางร้านนะครับ ย้ำนะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ นี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ ให้นะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวทีมงาน เดี๋ยวทีมงานขึ้นให้ ไอ ดี ไลน์ ให้นะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอสักครู่ นะครับ ต้องขออภัยนะครับ วันนี้จะไปด้วยรวดเร็วนะครับ และผมรับซื้อด่วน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 เลยนะแล้วจะรับซื้อจำนวนมากด้วยนะครับ เหรียญแบบนี้ทุกท่านเคยเห็นนะครับ เห็นไหมครับ อ่า แบบนี้นะครับ นี่ นะครับ นี่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ สวยๆงดงามแบบนี้นะ ลองดูด่วนด่วนด่วนหยิบเหรียญขึ้นทุกท่านขึ้นมาดูด่วนนะครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งทีมงานขึ้น ไอ ดี ไลน์ ให้แล้วนะครับ อ่า เป็น ไอ ดี ไลน์ นี้นะครับ ทุกท่าน ย้ำเลยนะครับ ต้องเป็น ไอ ดี ไลน์ นี้เท่านั้น รับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาด นะครับ ย้ำเลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ นี้เท่านั้น และทุกท่านดูช่องด้วยนะครับ ย้ำดูช่องด้วย ชื่อช่องของร้านด้วยนะครับ รับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาด ส่งรูปภาพมาแบบประเมินราคาก่อนนะครับ ย้ำนะครับ ต้องเป็น ไอ ดี ไลน์ นี้เท่านั้นนะครับ ย้ำเลย ขอให้ทุกท่าน นะครับ มีแบบทางร้าน ทางร้านยินดีรับซื้อเลยนะครับ ผมจะบอกอธิบายฟังนะครับ เหรียญนี้นะครับโอ้โหแบบผลิตเยอะมากนะครับ เยอะเยอะเยอะนะครับ แบบนี้นะครับ ผมบอกเลยนะครับ อ่า ด้านหน้านะครับ ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าเห็นไหมครับ ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับ คือเหรียญปกตินะครับ ย้ำนะครับ คือเป็นเหรียญปกติแบบนี้นะครับ ทุกท่านต้องดูคลิปให้จบ ดูไปช้าๆ แล้วฟังคำที่ผมพูดด้วย ว่าผมต้องการแบบไหน และรับซื้อแบบไหนนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ เป็นเนี่ยรัฐบาลไทย อ่า เหรียญนะครับ ห้าสิบ สตางค์นะครับห้าสิบ สตางค์ด้านหลังนะครับจะเป็นรูปนะครับ นะครับตาแผ่นดินนะครับตาแผ่นดินทุกท่านรู้จักนะครับพศนะครับอ่าเดี๋ยวผมซูมให้ดูนิดนึงฮะอ่า นะครับใกล้ๆนิดนึงอ่า นะครับ อ่าพศนะครับสองพันห้าร้อยนะครับนะครับพศสองพันห้าร้อยแบบนี้ยังไม่มีราคานะครับแบบปกตินะครับนี่แบบปกติยังไม่มีราคาแบบที่สองนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับแบบที่สอง ก็ทุกท่านนะครับดูนะครับด้านหน้านะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับ จะเป็นลักษณะเหมือนกันนะครับคือยังไม่มีราคานะครับหลอกขอบเหรียญจะเป็นอ่า นะครับเฟืองนะครับเฟืองเฟืองนะครับเฟือง นะครับเป็นเฟืองนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับเป็นเฟืองนะครับ เป็นแบบนี้นะครับคือนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า รัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลไทยอ่า ห้าบาทเอ่อห้าสิบสตางค์ก็ขออภัยนะครับ ต้องขออภัยนะครับห้าสิบสตางค์นะครับ อ่า ด้านหลังนะครับ เป็นตาแผ่นดินนะครับทับตาแผ่นดิน นะครับพศสองพันห้าร้อยนะครับพศสองพันห้าร้อยยังไม่มีราคานะครับแบบนี้นะครับยังไม่มีราคาที่ผมต้องการที่สุดตอนนี้นะครับสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ ขอให้เป็นสภาพสวยๆแบบนี้แต่ทุกท่านนะครับลองสังเกตเหรียญของท่านด่วนเลยนะครับ ว่าผมรับซื้อแบบไหน นะครับและผมต้องการที่สุด ผมให้ราคาตอนนี้สูงสุดเลยนะครับ สามพัน บาทนะครับเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับพศสองพันห้าร้อยนะครับผมให้ราคานะครับ สามพัน บาท ต้องเป็นสภาพสวยๆนะครับสภาพสวยๆ ผม ไม่ใช่แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับเป็นแบบไหนนะครับ ที่ผมต้องการที่สุดณตอนนี้และ ผมต้องการเป็นจำนวนมาก นะครับผมรับจะรับซื้อเป็นจำนวนมากคือแบบนี้คือปกตินะครับทุกท่านคือปกติอย่าส่งมานะครับอย่าส่งมาขายนะครับแบบปกติยังไม่รับซื้อนะครับยังไม่รับซื้อย้ำเลยนะครับแบบปกติยังไม่รับซื้อนะครับแบบนี้ยังไม่รับซื้อแต่ทุกท่านนะครับ ลองสังเกตเหรียญทุกท่านนะครับหยิบขึ้นมานะครับหยิบขึ้นมาเลยด่วนด่วนด่วนหยิบขึ้นมาตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมขอให้ทุกท่านหยิบเหรียญทุกท่านขึ้นมาก่อนนะครับ นะครับหยิบเหรียญทุกท่านขึ้นมาก่อนแป๊บหนึ่งนะครับและ เรา จะได้รู้ว่าผมรับซื้อแบบไหนรอดูแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งให้ทุกท่านหยิบเหรียญขึ้นมาแล้วใช่ไหมพร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้วนะครับ พร้อมหรือยังครับพร้อมยัง พร้อมกันหรือยังหยิบเหรียญขึ้นทุกท่านขึ้นมาเลยนะครับต้องขอซูมหน่อยนะครับซูมขึ้นมานะฮะ ให้ทุกท่านได้ชัดเจนนะครับ อ่านะครับหยิบเหรียญทุกท่านขึ้นมาหรือยังครับหยิบเหรียญของท่าน ของทุกท่านขึ้นมาหรือยัง นะครับไปดูพร้อมๆกันเลย นะครับนี่นะ คือเหรียญปกติเป็นแบบไหนนี่ ผมจะให้สูงสุดราคา สามพัน บาทคือเหรียญคือแบบไหนแบบ ที่ผมต้องการด่วนเลยนะครับนะครับหยิบเหรียญขึ้นทุกท่านหยิบหยิบขึ้นมายังครับและลองดูนะครับและสังเกตเหรียญของท่าน ไปพร้อมๆกันนะครับอ่าขึ้นมาแล้วนะครับอ่านี่ ทุกท่านนะครับหยิบเหรียญให้มั่นคงนะครับแล้วหมุนนะครับหมุนไปพร้อมๆกันนะครับ อ่านี่คือเหรียญเหรียญปกตินะครับคือเป็นพระเศียรกลับ นะครับเป็นพระเศียรกลับจะกลับลงกันไปข้างล่างนะครับเห็นไหมครับนะจะไม่ตรงกันเห็นไหมครับนี่พระเจ้าอยู่แบบนี้ยังไม่รับซื้อนะครับย้ำนะครับเนี่ยเนี่ยหมุนไปเนี่ยยังไม่รับซื้อนะครับ นะครับนี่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 เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับเนี่ยแบบเนี้ยยังไม่รับซื้อนะครับยังไม่มีราคานะครับทุกท่าน ลอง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 นะครับแบบนี้ยังไม่มีราคาย้ำนะครับแบบนี้ยังไม่มีราคาเป็นพระเศียรกลับนะครับ อ่าลองดูนะครับ หยิบเหรียญของท่านขึ้นมาดูนะครับ แบบนี้นะครับเห็นไหมครับทุกท่าน ก็เป็น นี่เห็นไหมครับขอบแบบนี้ก็เป็นพระเศียรกลับยังไม่มีราคานะครับย้ำนะครับเป็นจำนวนมากนะครับการผลิตนะครับ เยอะมากนะครับหลายร้อยล้านเหรียญนะครับยังไม่มีราคาเห็นไหมครับเนี่ยคือแบบเนี้ยคือ นะครับคือปกติแต่ถ้าใครพบเจอผมให้ดูตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างแบบนี้นะครับ นะครับเหรียญแบบนี้นะครับภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับ ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าแต่ทุกท่านลองกลับเหรียญนะดูนะครับ นะครับดูช้าๆนะครับนี่ ต้องเป็นแบบนี้นะครับทุกท่าน นี่เป็นพระเศียรตรงนะครับขออภัยนะครับกล้องไม่โฟกัส อ่าเนี่ยครับ ต้องเป็นพระเศียรตรงนะครับรับซื้อถึงสูงสุดถึง สามพัน บาทสภาพต้องสวยนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ พระเศียรตรงเป็นแบบไหนทุกท่านบางคนยังไม่รู้นะครับ นี่นี่นะครับนี่ เนี่ยคือเป็นพระเศียรตรง นะครับพศสองพันห้าร้อยนะครับ นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับย้ำเลยนะครับเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับเหรียญห้าสิบสตางค์แต่ผมให้ดูตัวอย่างนะครับเพราะว่าผมยังไม่มี ตัวอย่างให้ดูนะครับเพราะว่าผมหาอยู่นะครับถ้าใครมีเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับเป็นพระเศียรตรงนะครับย้ำนะครับต้องเป็นพระเศียรตรงนะครับ ต้องเป็นพระเศียรตรงนะครับเป็นพระเศียรกลับไม่รับซื้อนะครับแบบนี้ไม่รับซื้อย้ำนะครับแบบนี้ไม่รับซื้อเนี่ยแบบนี้ไม่รับซื้อ แต่ถ้าทุกท่านลองเนี่ยลองหยิบเหรียญขึ้นมานะครับ และเป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับ เนี่ยเป็นพระเศียรตรงกันนะฮะตรงขึ้นไปนะครับ เนี่ยเหมือนเหรียญยี่สิบห้าสตางค์แบบนี้นะครับ ผมรับซื้อสูงสุดถึง สามพัน บาท ส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยนะครับ เป็นพระเศียรตรงเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับ ต้องเป็นพระเศียรตรง ย้ำย้ำต้องขออภัยนะครับ กล้องไม่โฟกัสเลย วันนี้กล้องเป็นไรไม่รู้ ต้องขออภัยนะครับ ทีมงาน อ่ะเดี๋ยว เนี่ยคือต้องเป็นพระเศียรตรงนะครับ เนี่ยย้ำเลยนะครับ ต้องเป็นพระเศียรตรง นะนะครับ ตรงตรงขึ้นไปกันนะเห็นไหม เนี่ยตรงไปต้องตรงนะครับ เนี่ย ปะอ่ารัฐบาลไทยนะครับขออภัยรัฐบาลไทย ต้องเป็นพระเศียรตรงนะครับ ย้ำนะครับถึง สามพัน บาทนะครับ ย้ำเลย ต้องเป็นพระเศียรตรง นะครับ ย้ำเลย นะครับ และ สภาพสวยๆนะครับ เนี่ยเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ ต้องเป็นพระเศียรตรง แบบนี้เป็นพระเศียรกลับนะครับ ไม่รับซื้อนะครับ พระเศียรกลับไม่รับซื้อ เป็นพระเศียรตรงเท่านั้นนะครับ รับซื้อสูงสุดถึง สามพัน บาท ขอให้เป็นสภาพสวยๆหน่อยนะครับ ทุกท่านส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยนะครับ ต้องเป็นพระเศียรตรงเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับ เป็นพระเศียรตรงนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ทุกท่าน ตรงกันนะฮะเห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ผมรับซื้อด่วนเลยนะครับ ผมต้องการเป็นจำนวนมากนะครับ ผมรับซื้อจำนวนมากเลยด่วนเลยนะครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม ต้องเป็นพระเศียรตรงเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ